เป็นไรก็แล้วแต่
และไอ้ตี๋เป็นใคร
โอ้ยายพูดยิ้มก็ไม่ได้แล้วมันก็ฟังไม่ได้แล้วผมก็แพ้ผมไม่ผมแพ้ผมยอมรับผมแพ้เลย
คุณต้องให้เกียรติกันบ้าง คุณไม่ให้เกียรติกรรมการเนี่ย
เขาก็ให้เกียรติแต่ว่า
แล้วคุณจะทำหาอะไรอ่ะ
รายการจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ถูกหรอกผมก็แพ้ผมพูดผมแค่พันด้วยข้างร้านข้างร้านเจ็ดแสนนะผมแพ้ผมยอมรับ
ไอ้เรื่องเดิมพันเรื่องอะไรผมไม่ทราบไม่เกี่ยว
ผมยอมรับสภาพอยู่แล้วแพ้คือแพ้แต่ว่าการแสดงออกของกรรมการคุณต้องเก็บกดไว้บ้างต้องอะไรบ้างไม่ใช่ว่าออกไปเฮ้ยคุยมาลงต่อยกูเลย
เนี่ยกรรมการคือคนเหมือนกัน
ก็ใช่เข้าใจเซียนมวยเขาคนทุกคน
เข้าใจไหม คุณเองก็มีอารมณ์ใช่ไหม
ผมแพ้ผมไม่มีอารมณ์แต่ผมมีอารมณ์ตอนที่ว่าไปทักเซียนมวยต่อยมันไม่ใช่ ตอนมวยแพ้ไม่มีอารมณ์เลยผมยอมรับแพ้ผมแพ้ผมยอมรับเลยผมพูดไม่ได้ผมไม่มีปัญหาเลย อาจารย์
ไม่มีปัญหาแล้วมาด่าผมทำหาอะไร
ผมด่าอะไรอ่ะผมด่าอาจารย์ที่ไหนอ่ะ ผมด่าอาจารย์เหรอ
ครับจบกันไป
นะครับเหตุการณ์ โอ้นี่ เหตุการณ์วุ่นวาย นี่ครับ กรรมการ ผลพวงมาจากคู่เมื่อสักครู่นี้เองครับโอ้
มาเร็วจัง
เออ
ไม่ใช่เราไอ้เหี้ยไม่ใช่เราไอ้เหี้ยมวยเขาเดิมพันกันเป็นล้านไอ้สัตว์ยังไปเข้าข้างมันอีก ไม่เข้าข้างที่อะไรมึงกดได้ไงยกสี่อ่ะ คุย
การไม่
ยกสี่มึงกดได้ไง
จบไปแล้ว
คุย มวยเนี่ยสามยกแยกกันต่อปุ๊บยัยไปยกสี่ออกมากดเขาเลย
ตาพลิกเลยอ่ะเห็นอยู่อ่ะ
ครับผม
คือมวยเนี่ยมันมวยเดิมพันกัน
อ่า ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เขาเอาเงินมาลงขันเดิมพันเพื่อสร้างสีสันให้วงการมวยไอ้เหี้ยแต่กรรมการเนี่ยมวยสามยกโอเคเรายอมรับเราเสียเปรียบ
อืม ครับ
สามปีหลังเราเสียเปรียบแต่เราก็ยังเดินแข็งแรงอยู่
อืม
แต่ข้างบนล็อกไล่ต่อกัน3-1 7-2เฮ้ย
อ๋อ
มวยเดิมพันนะ
ครับผม
แล้วออกมากรรมการ กดอย่างเดียวเลยกดอย่างเดียวเลย
อืม ครับ
แล้วลูกสุดท้าย มึงกลัวเราไม่แพ้มันไปเตือนอีก
อ่าครับผม
ใช่ป่ะเรามองที่มึงไม่มีความเป็นธรรมนี่ผมไม่ได้เล่นสักบาทนะแต่เด็กมาซ้อมอยู่กับผม
ครับ อ่า ครับผม
ผมไม่ได้เล่นสักบาท
อืม
แต่เรามองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่
ครับ พอที่พูดแล้วเฮียตี๋มาเจอกับกรรมการ
ไม่ใช่ผมก็ชี้หน้ากับมันไงแล้วมันโต้กันอยู่บนเวทีอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่เรามองว่ามันไม่ใช่เพราะหนึ่งมวยเขาเดิมพันกัน
ครับผม ฮะ
มึงต้องมีความเป็นกลางไม่ใช่มึงจะมาหาแต่เงินกัน
ครับผม
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยเขาเดิมพันกันอ่ะเขาเอาคนนอกมาสร้างสีสันให้วงการมวยทุกวันนี้วงการมวยก็ไม่มีคนอยู่แล้ว
ฮะ ครับ
วงการมวยไม่มีคนเดียวไอ้เหี้ยมึงยังจะไปแดกคนอื่นเขาอีกคนที่ไม่รู้เน่เน่กันอ่ะ
ครับเมื่อสักครู่นี้คุยกับทางนายสนามว่าไงครับ
ก็ผมบอกแล้วว่า หนึ่งมันส่งราคา
ครับ
สองเนี่ยมันช่วยกด
ครับ
ใช่ปะล่ะ
ครับผม
คุยไปก็ตามนั้นไม่ประโยชน์หรอกคุยไปก็ตามนั้นคุยไป
ครับโอเค
ไม่ใช่เหรอเราพูดถึงว่ามันเห็นชัดอ่ะ
ครับ
เซียนมวยรู้อยู่แล้ว
เราเก็บอาการไปยืนมา